สวัสดีค่ะเด็กๆ และผู้ปกครองทุกท่านนะคะ เราเจอกันอีกแล้วนะคะ วิชาภาษาไทยครูเป้ค่ะ วันนี้วันจันทร์ที่ 30 สิงหาคม 2564 นะคะ คลิปการสอนครั้งที่ 15 แล้วนะคะ เรายังอยู่ในเรื่องอักษรนำทำให้เสียงต่างไปนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 7 ค่ะ ครูเป้จะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดต่อจากคลิปครั้งที่ 14 นะคะทำในหน้าที่ 58 หัวข้อที่ 6 ต่อเลยนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะนักเรียนนะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือวิชาภาษาไทยในหน้าที่ 58 นะคะ ต่อในสัปดาห์ที่แล้วนะหัวข้อที่ 6 นะคะ ให้นักเรียนเขียนคำที่มีอักษรนำตามหัวข้อที่กำหนดนะคะ เขาก็มีหัวข้อมาให้เรานะคะ ก็มีหัวข้อชื่อคน ชื่อพืช ชื่อสัตว์ ชื่อสิ่งของ และก็ชื่อสถานที่นะคะ อย่างละ 3 คำนะคะ ให้นักเรียนเติมหามาใส่นะคะครูเป้จะยกตัวอย่างนะคะ อย่างชื่อคนนะคะ เช่นเด็กชายปิยวัฒน์ชื่อพืชนะคะ อย่างเช่นคำว่ากุหลาบนะคะ ชื่อสัตว์นะคะยกตัวอย่างเช่นคำว่าหนอนนะคะ ส่วนชื่อสิ่งของชื่อสถานที่ให้นักเรียนเติมเองนะคะ อย่างละ3คำนะคะ ให้ถูกต้องด้วยนะคะ ค่ะนักเรียนนะคะ เรายังอยู่ในหน้าที่ 59 นะคะ หัวข้อที่ 7 นะคะ ให้นักเรียนเติมคำที่มีอักษรนำลงในช่องว่างให้ได้ใจความนะคะ ต้องเป็นอักษรนำเท่านั้นที่จะต้องเติมลงในช่องว่างนะคะ เขาก็มีข้อที่ 1 ข้อที่ 2 ข้อที่ 3 และข้อที่ 4 ให้นักเรียนเติมนะคะ ครูเป้จะยกตัวอย่างในหัวข้อที่ 1 นะคะ หัวข้อที่ 1 ก็คือเขามีความในช่องว่างที่จะเติมอะไรคะ ขยันนะคะ ขันแข็งและตั้งใจเรียนอย่างสม่ำเสมอนะคะ เห็นไหมคะ นักเรียนต้องหาคำที่เป็นอักษรนำเท่านั้นนะคะ มาเติมลงในช่องว่าง ส่วนในหัวข้อที่ 2 หัวข้อที่ 3 และก็หัวข้อที่ 4 ให้นักเรียนเติมเองนะคะ ค่ะนักเรียนเรายังอยู่ในหน้าที่ 59 อยู่นะคะ เรามาดูหัวข้อที่ 8 นะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนเลือกคำในหน่วยการเรียนรู้นี้ หน่วยการเรียนรู้นี้ก็คือหน่วยการเรียนรู้ที่ 7 นี้นะคะ ให้นักเรียนเลือกคำมานะคะจำนวน 5 คำมาคัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัดคำละ 2 ครั้งนะคะครูเป้จะยกตัวอย่างคำว่าหลักแหลมนะคะ ต่อไปก็จะเป็นคำว่าหลักแหลมนะคะ อย่างละ2คำแบบนี้นะคะ ส่วนในหัวข้อที่ 2 ข้อที่ 3 ข้อที่ 4 และข้อที่ 5 ให้นักเรียนเลือกคำมาคัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัดเองนะคะทำได้ไหม ได้นะคะ ค่ะเด็กๆ เราไปดูกันต่อเลยนะ ในหน้าที่ 60 ค่ะ บันทึกสรุปความเข้าใจ การฝึกอ่านและเขียนสะกดคำที่มีอักษรนำทำให้ฉันสรุปความรู้ได้ว่าคำที่มีอักษรนำนะคะ จะมีช่องว่างให้เราเติมใส่นะคะ ออกเสียงพยางค์เดียวนะคะคำที่มีหอนำตัวอย่างคำนะคะครูเป้ยกตัวอย่างคำว่า หมอนนะคะ ส่วนในช่องว่างอื่นที่ยังว่างอยู่นะคะ ให้นักเรียนเติมเอง นักเรียนพอจะเติมได้ไหมคะ ให้นักเรียนสามารถย้อนไปดูคลิปแรกของเรื่อง อักษรนำทำให้เสียง ต่างไปได้นะคะ มันก็สามารถที่จะเอามาตอบตรงนี้ได้นะคะ ส่วนนักเรียนคนไหนที่ยังไม่ได้ส่งงานยังส่งได้นะครูเป้ยังทวงอยู่นะคะ อย่าลืมส่งงานกันด้วยนะคะทำเสร็จแล้วก็รีบส่งเลยนะคะ ไม่ได้ยากเลย แล้วเราก็จะได้ขึ้นในหน่วยการเรียนรู้ที่ 8 ต่อไปนะคะ ใครไม่เข้าใจสามารถทักในไลน์หรือโทรไลน์ส่วนตัวได้นะคะ หรือจะโทรศัพท์มาได้นะคะครูเป้สามารถที่จะอธิบายให้ได้นะคะ ส่วนในคลิปนี้นะคะ ขอจบ การสอนในเรื่องอักษรนำทำให้เสียงต่างไปนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ